สวัสดีครับกับช่องอุดมเพชรเพชรบูรณ์วันนี้เรามา ครับผม ต่างจังหวัดกันครับ ชมบรรยากาศ ทุ่งนากลางทุ่ง นะครับ ครับลมพัดเย็นดีมากครับ แต่ร้อน <laughs> กลางทุ่งนาครับวันนี้ เรามาสุพรรณกันครับพี่น้องครับ ครับผม นี่ เรามาบางปะมา ครับผม หาปลาม้าไม่เจอเลยครับ ดูอยู่ว่าปลาม้าหน้าตาเป็นยังไง แล้วส่องดูอยู่ครับว่าเอ๊ะปลาม้าอยู่ หน้าตาเป็นยังไง ครับ ก็ไม่เห็นว่ามีปลาม้า ครับแต่มีทุ่งนานะครับ บรรยากาศสวยงาม ตามท้องเรื่อง นี่ บ้านหลังเดียวกลางทุ่งนา ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับที่เข้ามารับชมกัน คลิปสั้นๆของอุดมเพชรครับ